คะ หกแสนหกหมื่นบาท หกแสนหกหมื่น วิ่งใช้งานอยู่ หกพัน กว่ากิโลเองค่ะ
มาเลยค่ะ
หกแสนหกหมื่นบาท
หกพัน กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ
หกแสนหกหมื่นค่ะคุณลูกค้า
หกแสนหกหมื่น บาท
วิ่งน้อยใช้งานน้อยปีสองเจ็ดยี่สาม
ใช่ค่ะ
รีโวสี่ประตู
เชิญเลยค่ะ
ปีใหม่เลขไม่น้อยเกรดสวยด้วย
ปีใหม่ไม่น้อยเกรดก็เอเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าคุณลูกค้ารับอยู่ไหม
รับไหมคะ
นำเสนอเลขห้าอีกแล้วคุณลูกค้าจ๋าห้าแสนแปดหมื่นบาท ขอเลขหกได้ไหมขอเลขหกได้ไหม หกแสนสี่หมื่นบาทรับไหมคะ หกแสนสี่ หกแสนสี่หมื่นบาทห้าแสนแปด
มีไหมคะ
คุณลูกค้านำเสนอได้นะเกรด A ด้วยนะเกรดสวยเลย ดูเลยค่ะสภาพใหม่ๆพร้อมใช้งานขนาดนี้ รับเลยไหมคะ
มีเลยไหมคะ
คุณลูกค้า
รถเกรด A เลยนะคะ ลูกค้าขา
เกรด A เลยหกแสนสี่
วิ่งมา หกพัน กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ
วิ่งน้อยมากเลยนะคะคุณลูกค้า
รถใหม่ๆเลยคุณลูกค้า
รถใหม่ๆน้องๆป้ายแดงเลยนะ หกพัน กว่ากิโลเท่านั้น
ใช่แล้วนะคะ
หกแสนสี่หมื่น
รับไป
หกแสนสามหมื่นรับไหม
ปรับลงมาอีกแล้วค่ะ หกแสนสาม แล้ว
คุณลูกค้ารับอยู่เท่าไหร่ห้าแสนแปดนำเสนอมาที่ห้าแสนแปดบาทนะคะนำเสนอให้ได้พิจารณายังไม่ได้นะคุณลูกค้านำเสนอมากกว่านี้ได้ไหม
มีไหมคะ ใช่แล้วค่ะ
เลขหกขึ้นไปได้ไหมคะ
เลขหกเลยค่ะ ลูกค้าคะ
เลขหกขึ้นเลยค่ะ
ได้ไหม
คุณลูกค้า
หกมาแล
อ่ะห้กมาแล้วทวนกันเลยแหละค่ะคุณลูกค้าอ่ะเดี๋ยวขอให้เดี๋ยวขอให้แต่หกถ้วนอาจจะยังไม่ถึงยังไม่ถึงแน่นอนค่ะหกหนึ่งหกรับอยู่ไหม
ว ค่ะ หกหนึ่งหกมาเลยคุณลูกค้าอีก หนึ่งหมื่นหกพัน บาทได้รถสวยๆเลยนะคะ
ได้แล้วสวยๆเลยค่ะหกแสนหมื่นหกพันสี่ประตูคุ้มแล้วค่ะ
มีไหมคะ
เปิดได้เปิดเลยค่ะ หกหนึ่งหก
มาเลยค่ะ
คุณลูกค้าได้ราคานี้แล้วเข้าร่วมมาแล้วกดรับมาเลยค่ะคุณลูกค้าต่อกันได้เลยค่ะหกแสนหมื่นหกพันราคาออนไลน์เปิดมาก่อนแล้วนะซื้อต่อราคาได้ซื้อต่อของให้แล้วนะหกหนึ่งหกไปต่อเลยค่ะหนึ่งบาทแล้วค่ะหกแสนหมื่นแปดพันราคาไปแล้วค่ะหกหนึ่งแปดสองศูนย์สองสองราคาเปลี่ยนแล้วนะไปต่อได้สองสี่แล้วนะแสนสองหมื่นสี่พันราคาสองหกแล้วค่ะหกสองหกแล้วค่ะไปต่อไหมคะแสนสองหมื่นหกพันหกแสนสองหมื่นหกพันแปดพันแล้วนะหกสองแปดสามศูนย์แล้วค่ะสองพันแล้วค่ะหกแสนสองหมื่นสองพันราคานี้หกแสนสองหมื่นสองพันสี่พันหกพันแล้วนะหกสามหกแล้วนะคะยังไปต่อได้กดต่อรับราคาได้เลยหกแสนสามหมื่นหกพันหนึ่ง
ออนไลน์ นับหนึ่ง
หกแสนสามหมื่นหกพันสอง
นับสอง
ซื้อต่อไปต่อราคาต่อได้เลยนะหกแสนสามหมื่นหกพันแปดพันราคาไปแล้วค่ะหกสามแปดแล้วค่ะตอนนี้หกแสนสามหมื่นแปดพันหนึ่งหกแสนสามหมื่นแปดพันสองหกแสนสามหมื่นแปดพันบาทลูกค้าออนไลน์นะคะหมายเลขสามศูนย์ศูนย์เก้าสามนะสู้ต่อกดนะ หกแสนสามหมื่นแปดพันบาท นับ สามขายค่ะ
เปิดขายที่ราคา หกแสนสามหมื่นแปดพัน บาท ลูกค้าออนไลน์หมายเลข สามศูนย์ศูนย์เก้าสาม สามศูนย์ศูนย์เก้าสาม ปรับมาได้ไป หกแสนสามหมื่นแปดพัน บาท ขอบคุณค่ะ มาเลยค่ะ